สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ อัปเดตเซ็ตสักเล็กน้อยนะครับ ก็ยังสถานการณ์ทรงก็ยังย่อนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ทำ New Low นะครับ ก็ยังพอที่จะทนไหวนะครับ แล้วแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย เป็นในเรื่องของการย่อ ที่มีนัยยะสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าหลุด 1,400 มาแล้วนะครับ ในมุมมองส่วนตัวนะครับ ก็คือแนวโน้มเนี่ยยังเป็นแนวโน้มใหญ่นะครับ มีการปรับย่อมา แต่ว่าเราหวังว่า วันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อาจจะมีการเด้งขึ้นไปนะครับ อาจจะมีการ ยกขึ้นไปนะ ก็หวังอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ไปทำการเจาะเบรกอีกรอบนึงก็จะเป็น 1,430 นะครับ ก็ยังพอที่จะยืนได้นะ ถ้าทรงนี้นะ แต่ว่าถ้าหลุดนะครับ ก็ว่ากันอีกเรื่องนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ลง เด้งนิดหน่อย แล้วมันจะลงต่อนะ เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม เซตวันนี้นะครับ มีการปิดไปอยู่ที่ 1,386.04 นะครับ ลบ 1.09 นะ ทีนี้เนี่ยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูครับว่า ด้วยการที่มันจะขึ้นนะ มันจะเป็นแบบไหนนะ ก็มองอย่างนี้ครับ ถ้ามันมีการกลับตัวจริงๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมีการดันขึ้นเรื่อยๆใน วันพรุ่งนี้หรือวีคหน้านะครับ แล้วสามารถที่จะไปทดสอบ คือไปทดสอบต้านที่ 1,430 นะครับ และทะลุไปได้นะครับ เราสามารถที่จะใช้แพทเทิร์น ABC ในการวัดได้เลยนะ นี่แบบนี้นะ ปึ๊บ ทีนี้เนี่ย มันก็จะไปวัดที่ 100% นะครับ แล้วก็เด้งไปอีกทีนึงเกือบ 1,500 เลยนะ ที่ 161.8% เราหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ มันก็อาจจะหลุดมา หรือมีการ overlap นิดหน่อย เป็น ทำในส่วนของ low เนี่ยนะครับ แลบมานิดนึง แล้วก็ย่อขึ้น แล้วก็ทะลุอะไรเงี้ย หวังว่าเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าโชคไม่ดีนะครับ ก็จะร่วงต่อ นะฮะ ทีนี้เนี่ยนะครับ หุ้นที่มีวันนี้นะครับ หุ้นที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ ผมดู OR นะ <laughs> วันนี้ มีการเข้า OR ไป แท่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู OR นะครับ เพื่อนๆOR นะครับ OR มีการเด้งขึ้นมาแท่งนี้เลยนะฮะ เพื่อนๆ โอ้โห ขึ้นมาแบบค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็ มี ตอนเนี้ย เรารู้แน่ๆแล้วมันทะลุเบรกมาแล้วนะครับ สิ่งที่มันจะทำนะครับ มันจะ มันจะขึ้นไปและทำการ buy on dip ใช้ในส่วนของ buy on dip ได้นะครับ แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้มันปิดแดงมาอีกแท่งหนึ่งก็คือจบนะครับ หมายความว่าแท่งเขียวมันขึ้นใช่ไหมครับ พรุ่งนี้มีการเปิดแล้วก็ ย่อลงเรื่อยๆ แล้วก็เท่ากับ ตัวแท่งเขียวเนี่ยมันก็จะจบเหมือนกัน ถือว่าวันก่อนหน้าไม่มีผลอะไรเลย <laughs> นะ แต่ว่าถ้าโดยหลักแล้วถ้ามีการเจาะอย่างเงี้ยมันจะไซด์เวย์ในช่วงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีการทำ ในส่วนของวัดเป้าในเป้าแรกนะครับ เราโดยปกติเราจะวัดแบบนี้นะครับ มันจะมาทดสอบที่ 19 บาท 41 ตังค์นะครับ ที่ 100% ก่อน แล้วก็มาที่ เป้าต่อไปถ้ามันยืนได้นะครับ ยืนที่ 100 ได้นะครับ มันก็จะขึ้นไปที่ 20.27 นะครับ ก็ที่ 161.8% แบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเป้าที่สามารถที่จะพอวัดได้นะครับ ซึ่ง OR เนี่ย ผมมองว่า มันมีการเทขายมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีการ พยายามที่จะมีการซื้อนะครับ ถ้าสมมุติว่าเทรนตรงนี้นะครับ มีการสะสมเนี่ยครับ มันจะเด้ง มันจะชันแบบนี้นะครับ ก็ทีเนี้ยวอลลุ่มมันก็จะเริ่มมาแล้วล่ะนะครับ ส่วนงบเนี่ยนะครับ มันดีกว่าเดิม ในส่วนของตรงนี้ ส่วนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการตอบรับเรื่องของงบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ อัปเดตในส่วนของข่าวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยตลาดหุ้นของไทยนะครับ โดน พวกเขาเรียกว่าเป็นในเรื่องของการช็อต หุ้นลงมานะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้ในเรื่องของปริมาณการซื้อขายของเราเนี่ย มันไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยทางในส่วนของกระทรวงการคลังครับผม ก็ให้ไฟเขียวนะครับ เรื่องของเกณฑ์กองทุนนะครับ ESG นะครับ ที่จะมา ลงทุนในตลาดหุ้นไทยนี่แหละนะครับ ระยะเวลาประมาณ 8 ปีเลยนะ ซึ่งมูลค่าเนี่ยอาจจะไม่เกิน 100,000 ล้านนะครับ ก็มีการอนุมัติแล้วก็จะเริ่มนะครับ ภายใน ก็น่าจะเป็นเดือนธันวานี้เลยนะครับ มีการตั้งกองทุน Thailand ESG Fund นะครับ เพื่อที่จะช่วยแหละนะครับ ช่วยให้ ในเรื่องของเอาง่ายๆเลย ปริมาณการซื้อขายมีวอลุ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องมองในส่วนของกลุ่มเซ็ต50 เซ็ต100 เป็นหลักนะครับ เพราะว่า ในส่วนของ ESG เนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของมีเงื่อนไขนะ ที่เวลาที่หุ้นตัวไหนนะครับ มีในส่วนของ ESG เนี่ย เขาก็มีโอกาสครับ แต่ว่าเอาจริงๆ มันจะอยู่ในกลุ่มเซ็ต100 เซ็ต50 ซะส่วนใหญ่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย หุ้นตัวใหญ่ๆ เราก็อาจจะต้องมองตามนโยบายของรัฐนะครับ หมายความว่า การซื้อหุ้นเนี่ยนะครับในตลาดหุ้นไทยเนี่ยพอมันมีกองทุนตรงนี้มาเนี่ยครับมันจะมีเงื่อนไขต่างๆว่าหุ้นตัวนี้เข้าเกณฑ์หุ้นตัวนี้ไม่เข้าเกณฑ์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหุ้นที่เป็นไม่ใช่เซ็ต100เนี่ยก็มักจะไม่เข้าเกณฑ์หรืออยู่ในเซ็ต100ก็อาจจะไม่ได้เข้าเกณฑ์ของ ESG Fund ตรงนี้นะครับก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึงสิ่งที่นักลงทุนควรที่จะทำนะครับก็อาจจะต้องมาทำการบ้านในส่วนของเซ็ต100เซ็ต50ให้ดีหรือดูในส่วนของ ESG ต่างๆที่มีการประกาศว่า หุ้นตัวนี้นะครับได้ ESG นะครับเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของการเป็นมิตร คือมันเป็นในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจนั่นแหละนะครับ มันก็จะมีหัวข้อพวกสังคมนะครับต่างๆนะครับรวมถึง การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ 3-4 หัวข้อสิ่งแวดล้อมนะครับสังคมแล้วก็การบริหารจัดการของตัวองค์กรเองนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูเงื่อนไขอีกทีหนึ่งแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูที่ กลุ่มเซ็ต100เซ็ต50ให้ดีเพราะว่า มันจะเหมือนกับว่า พอมีกองทุนเข้ามานะครับเขาก็ต้องมีเกณฑ์แหละไม่ได้เป็นการลงทุนแบบมั่วซั่วนะครับ <laughs> ก็ต้องมีพื้นฐาน ทางธุรกิจที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของการผิดนัดชำระหนี้อาจจะไม่มีนะครับ แบบนั้นเลยทีเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยการผิดนัดชำระหนี้หลังๆนี้ ค่อนข้างที่จะซีเรียสพอสมควรเพราะเพื่อนๆต้องเข้าใจครับว่าต้นทุนของธุรกิจเนี่ยมันเริ่มปรับตัวสูงขึ้นด้วยดอกเบี้ยเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยครับว่า หลายบริษัทครับออกหุ้นกู้เพราะว่า มันมีต้นทุนที่ถูกกว่าแบงค์นะโดยปกติแล้วเนี่ยธุรกิจเนี่ยเขาจะไปกู้เงินจากแบงค์ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยพอมีการ ปรับตัวของดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นทีเนี้ย ดอกเบี้ยมันสูงนะครับเครื่องมือที่ บริษัทสามารถทำได้คือบริษัทมหาชนนะครับสามารถทำได้ก็คือการออกหุ้นกู้ให้กับภาค ประชาชนนะครับหรือนักลงทุนรายใหญ่รายย่อยทางสถาบันต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะ เหมือนกับว่าทำให้ต้นทุน ทางการเงินเนี่ยมันลดลงนะครับมันก็วินวินทั้งสองฝ่ายนะครับอย่างเช่นคนที่ลงทุนเขาก็มีการฟิกในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยดังนั้นเนี่ยความผันผวนเขาก็ไม่มีลงทุน100นะครับได้4บาทอย่างเงี้ย ภายในกี่ปีกี่ปีเขาก็จะมีการกำหนดแต่ว่าในส่วนของสัดส่วนตรงนี้หรือเงินที่เราจะเข้าไปลงทุนก็ไม่ใช่ว่าทุกคนครับที่จะสามารถเข้าไปลงทุนได้เพราะว่ามันมีการเริ่มต้นเนี่ยที่ 100,000 บาทเลย นะครับโดยปกติก็มีส่วนหนึ่งครับที่สามารถที่จะเข้าถึงตรงนั้นได้แต่ว่ามีนักลงทุนรายย่อยอีกหลายคนเลยครับที่อาจจะไม่ได้มีเงิน เงินเยนนะครับที่ 100,000 บาท แล้วก็ ต้องคงไว้ 3 ปี 4 ปีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งครับเพื่อนๆว่า เป็นข่าวดีให้กับนักลงทุนไทยว่าในเรื่องของกองทุนเพื่อความยั่งยืนหรือ Thailand ESG Fund เนี่ยนะครับ ตัวย่อก็จะเป็น TESG นะครับ เป็นกองทุน เหมือนกับ กองทุนที่จะลงทุนในหุ้นและตราสารหนี้นะครับ ในหุ้นและตราสารหนี้นะ ไม่ใช่หุ้นอย่างเดียวนะ ให้กับภาคธุรกิจนะครับ ตามหลักของ ESG เนี่ยนะครับ ก็คือ 10 ปีด้วย8 ปีด้วยกัน ก็คือ 10 ปีปฏิทิน นะครับ วงเงินเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายนะ ก็จำกัดอีก ไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายก็คือจำกัดรายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นภาครัฐเนี่ยก็คือ ไม่เกิน 500,000 นะ หน่วยงานของรัฐก็จะมีสิทธิ์วงเงินที่สูงขึ้นนะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวก็คงจะมีให้กับนักลงทุนได้ศึกษา วันนี้ผมว่า ESG เนี่ยค่อนข้างมาค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่า พอไปศึกษาจริงๆมีพวกในส่วนของ carbon footprint มีการขายให้กันอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ต่างประเทศเนี่ยเขาทำมานานแล้ว แต่ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่ม แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับ ถ้าคนไหนที่ เลือกไม่เป็นนะ เลือกไม่เป็นก็ สามารถที่จะเอาตัวเนี้ย ESG เนี่ย หุ้นที่ได้รับ ESG เนี่ยเป็นเกณฑ์ก็ได้ เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการตัดสินใจที่จะเลือกหุ้นต่างๆ ถือว่าในส่วนของ ESG เนี่ยคัดมาให้เราบางส่วนแล้วล่ะ แต่จุดเข้าจุดซื้อจุดขาย อันนี้เพื่อนๆก็ต้องทำการบ้านกันเองว่ามันมีอะไรบ้าง วันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่า ESG เนี่ยมันมีหุ้นอะไรบ้าง อันนี้ผมขอพูดในภาพรวมก่อนว่าแจ้งข่าวดีนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปริมาณการซื้อขายเนี่ยเพิ่มเข้ามาในตลาดอีกพอสมควร นะ อันนี้เดี๋ยวรอติดตามนะพรุ่งนี้ ผมจะพูดเรื่องของ ESG แล้วก็ ยกตัวอย่างหุ้นนะครับที่ได้รับ ESG ว่าเอ้ย มันสมคำล่ำลือไหม <laughs> หรือมีเกณฑ์อะไรที่เพื่อนๆควรศึกษา แต่ว่าง่ายที่สุดครับ ไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่ารู้หลักเกณฑ์อะไร ถ้าเขาได้ ESG แสดงว่ามีมาตรฐานส่วนหนึ่งครับที่สามารถที่จะ ประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆในการเลือก หุ้นยั่งยืนได้นะครับ